เมื่อท่านรอซูลท่านได้รับวะฮีจากอัลลอฮ์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิฮิลกะรีมมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิ วะศอฮบิอัจมะอีนอัลลอฮุมะฟักกินาฟิดดีนวะอัลลิมนะตะวีน ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสริอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับวันนี้ นะครับเราจะนำเสนอ ประวัติศาสตร์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมช่วงหนึ่งตอนหนึ่ง นั่นก็คือช่วงที่ท่านได้รับวะฮีจากอัลลอฮ์ ครั้งที่แล้วเราได้พูดว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แต่งงานกับพระนางคอดียะห์ นะครับแล้วก็ได้รับการดูแลจากพระนางคอดียะห์อย่างมาก นะครับในเรื่องการเผยแพร่ศาสนาอิสลาม โดยเฉพาะครั้งหนึ่งนะครับเมื่อท่านรอซูล ได้ ไป ไป สงบตัวอยู่ที่ถ้ำฮิเราะหลังจากท่านได้เห็นแสงเรืองรองในเวลาซุบเหมือนกับแสงตอนซุบฮี ท่านก็ไปเก็บตัวอยู่ที่ถ้ำฮิเราะ นะครับ การเก็บตัวของท่านเพื่อรำลึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างและเหตุการณ์ต่างๆนานา และแล้วณที่นั้นเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ได้ประทานวะฮีลงมา ให้ญิบรีลลงมาพบกับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อญิบรีลมาถึง ญิบรีลก็ปรากฏตัวแล้วก็เข้าไปโอบกอดนบีและบอกว่า ยามุฮัมมัดอิกเราะท่านจงอ่าน นะครับนบีก็บอกมาอนาบิกอริเอนฉันอ่านไม่เป็นคือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ยนะครับ ท่านไม่ได้เรียน หนังสือนะครับอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ท่านก็เลยบอกว่ามาอนาบิกอริเอน ฉันอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ฉันอ่านไม่ได้ ญิบรีลก็กอดแล้วก็บอกอิกเราะจงอ่านนะครับ ท่านรอซูลก็บอกว่าฉันก็อ่านไม่ได้นะมาอนาบิกอริเอน แล้วท่านรอซูลท่านญิบรีลก็บอกอิกเราะจงอ่าน พอครั้งที่สามญิบรีลก็เลยอ่านอายะกุรอานคือเหมือนกับวะฮีลงมาที่บอกว่าอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก นะครับจงอ่านด้วยกนามชื่อพระเจ้าของท่านผู้เป็นผู้สร้าง นี่คืออายะแรกนะครับที่ประทานลงมา พอประทานลงมาปุ๊บก็แสดงว่านี่คือการได้รับวะฮีและการแต่งตั้งเป็นนบี ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หนาวสั่นแล้วก็กลับไปที่บ้าน ไปพบกับพระนางคอดียะห์บอกว่าพระนางคอดียะห์ฉันได้พบกับญิบรีลอย่างนี้อย่างนี้ญิบรีลมาบอกให้อ่าน อายะกุรอานอย่างนี้ แล้วก็บอกกับพระนางคอดียะห์ซัมมิลูนีซัมมิลูนีเอาผ้ามาห่มฉันเอาผ้ามาห่มฉันฉันหนาวเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นการแสดงอีกตอนหนึ่งว่า พระนางคอดียะห์เนี่ยอยู่เคียงข้างนบีมาตลอดนะครับเมื่อท่านมีสถานการณ์อย่างไร นบีพระนางคอดีญะห์ก็จะเอาผ้ามาห่มจะมาดูแล แล้วก็บอกมูฮัมหมัดเอ้ยท่านเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแน่ๆท่านเป็นบุคคลที่ติดต่อเครือชาติ นะท่านเป็นบุคคลที่ติดต่อเครือญาติท่านเป็นบุคคลซึ่งที่ให้การช่วยเหลือคนยากคนจนท่านเป็นบุคคลซึ่งที่ช่วยเหลือสังคมท่านเป็นคนที่พูดจาสัจจะไม่โกหกท่านเป็นคนที่มีอามานะแน่นอนท่านต้องไม่มีปัญหาแน่นอนเลย นะครับ แล้วหลังจากนั้น นะครับ วะฮีก็ลงมาอีก วะฮีหนึ่งก็คืออายะกุรอานที่บอกยาอายุฮันมุดดัสซิรกุมฟะอันซิรวะร็อบบุกะฟะกับบิร ยาอายุฮันมุดดัสซิรโอ้ผู้ที่ห่มผ้าเอ๋ยกุมจงยืนขึ้นฟะอันซิรและไปเตือนบรรดา วงศาคณาญาติของท่านนะครับเหล่าบรรดากุเรชทั้งหลายที่ กราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยไปเตือนพวกเขาไปบอกพวกเขานะครับ วะร็อบบุกะฟะกับบิรพระเจ้าของท่านนั้น เป็นผู้ยิ่งใหญ่ต้องยึดว่าอัลลอฮ์ใหญ่ นะครับ ถึงท่านจะทำงานนี้ได้แล้วท่านรอซูลก็ทำหน้าที่ ในการเผยแพร่ศาสนาอิสลาม โดยที่ท่านรอซูลเนี่ยนะครับก็ได้เรียกร้องพระนางคอดีญะห์เนี่ยเป็นคนแรก พระนางคอดีญะห์ก็รับนับถือศาสนาอิสลามเป็นคนแรกนะเป็นคนแรกเป็นผู้หญิงคนแรกที่รับนับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็ พระนางคอดีญะห์ก็ดูแลท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองที่จ่ายไปบริจาคไปเพื่อการดะวะห์ในหนทางของอัลลอฮ์ จนกระทั่งวันที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยเป็นวันที่ ท่านผอมแห้งอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับท่านเพราะท่านผอมเหมือนหนังพุ่มกระดูก แต่ท่านก็ยังบอกกับท่านนบีบอกว่าถ้าอิสลามต้องการถืออิสลามอนุญาตให้กระดูกซี่โครงของฉันไปทำคมหอกคมดาบ นะเอาไปทำหอกไปทำดาบเพื่อไปทำสงครามในหนทางของอัลลอฮ์ฉันก็จะบริจาคให้ ครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของหญิงเหล็ก นะครับพระนางคอดียะห์ซึ่งที่รับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ดูแลท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอด นะครับก็ขอให้ พวกเราได้รำลึกถึงผู้หญิงเก่งผู้หญิงอีมานคนนี้คือพระนางคอดียะห์ แล้วก็สื่อไปถึงบรรดาผู้หญิงทั้งหลายนะครับผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงจะเก่งๆมากเลยโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของหัวสมองความรู้การเชี่ยวชาญการเรียนหนังสือจะเก่งนะจะเก่งเป็นที่ยอมรับกันเป็นที่รู้กัน แต่ว่าก็ถ้าจะให้สวยงามมากกว่านั้นก็คือเป็นผู้หญิงที่มีอีหม่านนะครับแล้วก็มีอามันแล้วก็ เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะเป็นเหมือนกับพระนางคอดียะห์ในอดีตนะครับสร้างสรรค์ผลงานต่างๆช่วยเหลือศาสนาให้เผยแพร่ออกไปสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของท่านนบีแล้วก็เอามาเป็นตัวอย่างนะครับในการดำเนินชีวิตวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์